เมื่อผมเขาทำเผ่า
ที่มันอยู่ข้างๆเรา
แค่ฟูลมูนคืนเดียว
ผมมามัน
ทำถึงห้าคน จัดไปครับ
ต่อด้วย
เราเล่น
Hi bro can you help me?
เราเล่นเราเล่นท็อปิก
โอ้ย
ไม่พี่ผมผมล่อเขาผมล่อเข้าไปข้างนอกเฉยๆพี่แล้วฆ่าทิ้ง <laughs> ชีวิตนี้มันโหดร้ายไอ้น้อง
ทำเผานี่ผมยังไม่ค่อยยังไงดีอะ
ไอ้
เอาจริงนะ
เฮ้ย
ไอ้บอกเอาแต่บอกไม่ต้องเก่งหรอกแต่ถ้าโดนตีก็แค่ตายแล้วต้องขึ้นมาใหม่แค่นั้นเองไม่ต้องเก่งหรอก
โอ้
สองแล้วพี่ผมจัดไปสองตัวละ
มันมันหลบได้มันหลบถ้าเกิดใช้มนุษย์
เฮ้ย
V สี่ เฟืองแดงคู่มันดูไร้ประโยชน์ไปเลยไอ้ตัดเคนอะ
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
พี่วายอยากดูทำบั๊กได้บอกปะ
ยังไง
เดี๋ยวผมแชร์ดูหน้าจอให้ดูมันก็ก็บั๊ก
ก็ใส่บอก อ่ากระโดด กระโดด
โอเค
เขาอยู่
ไกลเหรอ
ชาโดว์แอดรัมเบอร์แอด
ไม่ไม่ทำบั๊กแบบในทำเขาเอา พี่วายผมใช้
ผมว่าติดเคสแน่นอน
พี่มันมีคนอยากได้ผลเพลงอ่ะพี่แลกกับแลกกับชาโดว์กับลัมเบอร์อ่ะเออผลสายฟ้า
เขาที่ขอ
ผลเพลงผลเพลงรู้สึกว่ามัน ง่อย
ผลเพลงว่าผลเพลงก็ไม่ได้ดีอะไรนะเว้ย
ๆมันดี skill สี่ skill เดียว
โอเคสีผ้านะครับเรา
เออ
สีน้ำเงิน
ดีหน่อยที่ว่า buff เพื่อนได้
ทำต่อ ทันไหมผมลองจ่ายไหมเนี่ย
โอ้ขอค่าหน่อยสุดหล่อขอค่าหน่อย
ผมลองจ่ายไหมเนี่ย
ที่มันแชร์สตรีมมันไม่ดีเลย
พี่ทำ tier อะไรแล้ววะทำ tier อะไรแล้วได้ได้เฟืองหรือยัง
ได้ฮะได้แล้วสีอะไรนะใส่ใส่แค่อันเดียว
ได้สีฟ้าเดียวเหรอ
ใช่
พี่จ่ายได้ไหมถ้าพี่จ่ายได้ก็ทำต่อได้เลยทัน
ดูก่อน พันห้า
คือแต่ได้แบบเขาเขียนแล้วเหรอ
แต่แต่แล้ว
เขาเขียนแล้ว
จ่ายได้แล้วเหรอ
เออจะได้จะได้
มันได้ก่อนไม่ก่อน
เขียนว่า you ready อะไรอย่างงี้ปลานี่มันยอดนิยมจริงๆ ทำไมเราถึงไม่เห็นเขา
พี่มันมีคนใช้ผลประตูแล้วแม่งหนีผมอ่ะ
ต่อไปผมนะ
ต่อไปผมนำคนไหนครับพี่
ปลา
เอาเผาปลาเหรอ
ตอนนี้ที่สุดเอ้ย
ตืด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 
ของกู
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
สามไงอ่ะ
ไหน
ปลา
หลบวีสามได้ถ้าเกิดว่า
ไม่ดู
เอาไม่ผ่านเหรอเฮ้ยยังไง
มัน ไม่ผ่านแล้วผ่านแล้ว
ผ่านแล้วเอาอ๋อผลผู้ชันนี่เหรอผู้ชันนี่จะทำอะไรครับ
ผมเบื่อไอ้ผลประตูตัวนี้ว่ะมันหนีผมตลอดเลยอ่ะ
โอ้ย แอล พี พี เหรอต่อไหมทันไหมทันไหมทันอยู่เหรอหรือว่า เออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ปลาสามคนนะ
ได้อยู่ได้อยู่
ปลานี่มันยอดนิยมจริงๆ ทำไมเราถึงไม่เห็นเขา
พี่มันมีคนใช้ผลประตูแล้วแม่งหนีผมอ่ะ
ต่อไปผมนะ
ต่อไปผมทำคนไหนครับพี่
มันมันจะ
คนนี้ทำไหม
เจ๋งเลย
คนนี้จะทำใช่ไหม
ใครทำมาผมจะได้ช่วยผมเป็นไซบอร์กครับ
โอเค เนี่ยคนนี้ขอเราคนที่นับไม่ขออะใครไม่รู้ว่าเผาอะไรไม่รู้
คนที่นับเขาขอ
อ่า
มีผลเสือขายไหมครับพี่
เออ นะพระจันทร์ตกนะ
ถ้าเกิดคนถ้าเกิดคนพอพี่ก็ได้อะ
ขอบคุณใช่ไหม
เขาขอขอบคุณเอาเลยเอาเลย
โอเค
ผมเป็นขอบคุณเหมือนกัน แล้วพี่จะขึ้นมาทันไหมนะ
หมดหมดไปแล้วเนี่ย
โอ้กี่ตัวอ๋อกี่คนแล้วไม่ใช่
แล้วพี่จะตกสองทุ่มแล้วอ่ะ
อุ้ยทำได้หลายคนแล้วนะกินอ่ะกี่คนแล้วน่ะ
หลายคนหลายคนเรามีเข้า
เออหลายคนอะคือเนี่ย
แต่มันต้องสิบห้าวิสุดท้ายสิบห้าวิสุดท้ายเลยอะ หลบจนเหลือสิบห้าวิสุดท้ายมันก็จะผ่านให้
ถ้าถ้ามันสูงเหรอ
เรือก่อน
ฮะ
ถ้ามันอะไรนะถ้ามันขั้น ขั้นห้า
ถ้า tier สูงถ้าเกิด tier สูงลูกระเบิดไม่ได้ร่วงเร็วขึ้นแต่ลูกระเบิดมันจะร่วงเยอะขึ้นเฉยๆแล้วก็วงจะใหญ่ขึ้นแค่นั้น
โอ้โห
ตายตายดิตายสิแองเจิลตายสิ
แต่ง่ายพี่ง่ายถ้าพี่ไม่โดนอ่ะโคตรง่ายเลยอย่าไปเผลอกดเดินก็พออันนั้นลำบากจัดเลยถ้าเผลอกดเดินอ่ะเพราะมันจะกลับมาวิ่งไม่ได้
โอเค
เรียบร้อยตายพี่ตายแล้วสามแล้วยัดโล
เอางั้นก็ประมาณนี้ <laughs> ใส่ไว้